มนุษย์ผู้มีใจสูงเมื่อได้เห็นคนอื่นประสบความเจริญก้าวหน้ามีความสุขความสวัสดีในชีวิต ย่อมพลอยโมทนาสาธุการมีใจร่าเริงเบิกบานไปกับเขาหรือยามที่ตนเองประสบความสำเร็จก็ไม่หวงแหนความสำเร็จไม่ตระหนี่ความสุขแต่ยินดีเสมอที่จะแบ่งปันความสำเร็จและความสุขความเจริญนั้นแก่คนอื่นต่อไปอย่างไร้พรมแดนคนใจสูงนั้นปรารถนาแต่จะเห็นคนเก่งเพิ่มขึ้นปรารถนาแต่จะเห็นคนมีความสุขเพิ่มขึ้นเพราะเขาถือว่าเมื่อมีคนที่มีความสุขความเจริญมากมายโลกก็จะกลายเป็นสวงสวรรค์อันรื่นรมส่วนคนที่มีใจคับแคบนั้นเขามีจิตวิญญาณที่ต่ำต้อยยามที่ตัวเองมีความสุขมีความเจริญก็คิดแต่จะหวงแหนสิ่งดีๆไว้เฉพาะตนคนเดียวเท่านั้นครั้นเห็นใครได้ดีมีความสุขเทียมตนหรือเหนือกว่าตนก็จะมีความทุกข์ขึ้นมาทันทีความริษยายังคงมีอยู่ในบุคคลใดก็แสดงว่าจิตใจของบุคคลนั้นยังด้อยพัฒนาคมธรรมประจำวันนี้ก็คือความริษยายังมีอยู่ตราบใดก็อย่าหวังว่าหัวใจของคนคนนั้นจะมีความสุข